มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้พากินน้ำพริกกะปิจ้ะพี่น้องจ้าผักหลายๆจ้ะไข่ชะอมจ้ามีปลาทูทอดด้วยพี่น้องจ้า ผักลวกหลายคักมากินนำแม่วาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า
จากตรงนี้ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บมาแล้วพี่น้องจ้าครบทีมเลยจ้าเบาๆมันเสียงดัง
หนูรู้แล้วหนู
สวัสดีค่
แล้วก็กินกินน้ำพริ
แกล้ง
ะ
กกะปิจ้ะพี่น้องจ้าน้ำพริกกะปิแล้วก็ ไข่ชะอมจ้ามาปลาทูจ้ามากินนำกันจ้าไม่ลืมถือไอ้นั่นมาดี
ค่ะ อะไรกัน
อะไรอ่ะ
อ่า ทิชชู่
โอ้
เออไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ได้เผ็ดขนาด
ไม่ต้องไม่เผ็ดขนาดนั้นซูดเข้าไปเลียเอา
ไม่ไม่ต้องเช็ดมือใช่ไงเผื่อแกะปลาทูไง
หนูขอแลนิดหนึ่งลูก กว่าจะได้บรรจง แล้วเนี่ยดูดู
อืม
อ้าว
ไลฟ์สด
ก็
คุณอ้ำ
อืมจอดไว้ให้
จอดจอดไหนคุณอ้ำไว้ <laughs> ไม่ได้นี่มาพี่น้องจ้ะไม่
ก็จอดไม่ได้ออกนะ
เออจอดไม่ได้ออกไม่ต้องออกเอานั่นแหละ
อืมไม่ได้เอาช้อนกลางมา
อืม
ช้อนมันเลอะข้าวเข้าไปอะทิพย์
ไม่เป็นไรใช้มือ
ใช่ อืม
อ่าตักน้ำพริก
มาไปเถอะ
ใช่มา นวมไหม
แซ่บเหมือนกันพี่น้องจ้าน้ำพริก น้ำพริกกะปิ
อือหือ
แซ่บจ้ะ มันที่ไม่เข้าเฟรนเขาไม่ วันนี้ครบทีมจ้ะพี่น้อง
อืม เผ็ด
เผ็ดเหรอ ที่ผมทำเยอะอันนี้จิ้มเยอะ
อืม
เผ็ดเนาะ
มะเขืออร่อย
ลวกใหม่ๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่
ฮะ
แต่มาดูให้หน่อย
อืม พื้นที่
วันนี้วันนี้ก็ชิดๆกันหน่อย เต็มเออใช่แม่ว่าจะลบอยู่มันเต็มพื้นที่เต็ม อืมถุงตัวนั้นที่เอาถุงมาใส่ให้แม่ใส่ขยะมาเอาข้าวออกไป ว่าเนี่ยจะใส่
น้ำพริกกับปลาทูเป็นของคู่กัน
อ่าดูข้างเองเด้อแกะให้ตรงนี้ แซ่บๆกันจ้ะพี่น้องจ้ากินได้หลายคนจ้ะ นี่จัดผัก
น้ำพริกกับไข่เจียวนั้นก็คู่กันดีดี
ไข่ชะอม
ไข่ชะอมมันไข่ชะอม ก็ไม่ว่าลวกผักจ้ะพี่น้องลวกผักหลายอย่างเลย คือสดๆมาลวกเลยจ้ะอ่ะนี่นะแกะดูอีกทีนะมันมีนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะทิชชู่ให้แม่ดิวันนี้
อืม
อืม
บวบบวบงูก็หวานหวานจ้ะพี่น้อง
บวบ
มะเขืออ่อนดีดีจ้ะ
ผมชอบกินมะเขือพวงจ้า
น้ำพริกกะปิ
อันนี้คือกวางตุ้งใช่ไหม
อืม
อุ้ย
น้ำพริกกะปิแซ่บจ้ะ มากินน้ำกันพี่น้อง กินหลายๆคนแซ่บ
เอากวางตุ้งจิ้ม
หน่อไม้จิ๋ว
อืม
อืมแซ่บ
ไม่
นี่มองยากไหม
ไม่ได้มองหน้าแม่ อืม มะเขือหวานมาก
อืม มันไปเอาเลือกเองเลือกลูกอ่อนๆนี่แก่นิดนึงแล้ว ป้าป้าเดินมาหยิบหยิบช้อนไอ้ไอ้ มาให้หน่อยนะช้อนช้อนโต๊ะช้อนสั้นช้อนโต๊ะ
ขอสั้น มะเขือจิ้ม อืม กินจะหมดแล้วให้ปลาช้อมอีกเนาะ
เผ็ดพี่น้องบ่ได้ตักหลาย
แซ่บ
รับปลามา
ให้ป่าเอามือเข้ามาเลย อือหือ ไข่ชะอม
นายแบบค่าตัวแพง เข้ากล้องต้องเสียหลายบาท
ไม่อยากจะเข้ากล้องด้วยกลัวกล้อง น้ำพริกกะปิกับผักหลายๆจะเลื่อนอาหารค่ะพี่น้อง ขอข้าวหน่อย เผ็ดจ้ะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ ผักหวานทุกอย่างเลยพี่น้องจ้ะ แซ่บ ไม่เลยเลยไม่ชิดซัด แม่ที่แบบชิดซัดมูไหนอะ
เก็บอาการ
คิดอยู่ ให้คิดอยู่ อืม
ข้างล่างเป็นเนื้อละ เนื้อเยอะแหละ เนื้ออะไรเนี่ย
แล้วกุ้งอ่ะเคย
แล้วก็พริกด้วยก็กระเทียมด้วยอ่ะอืม
พริกกระเทียม
ข้างล่างก็จะยิ่งเผ็ด เพราะว่าพริกไง
อืม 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 อิ่มแล้ว เอาชิ้นหนึ่ง
แสดงว่าพี่เดย์หิวมากเนาะวันเนี้ยพิซซ่ากินไปเลยว่าแม่จะกินหมดแต่เดียวแป๊บเดียวหมดแล้วอะแสดงว่าหิวมากวันเนี้ย
หนูกินข้าวครึ่งก้อน
อืม
แบ่งกับแม่
แม่ไปก็ไปเด็กก้อนหนึ่งเนี่ยแม่เอง
หมดแล้วเนี่ยข้าว
อืม
ก้อนหนึ่งอ่ะ ก็บอกว่าหิวหิว
ปกติไม่กินเรียกไงก็ไม่กิน
กินไปเถอะ
กินไปเยอะๆเลยจะมีแรง
ผอมกระหล่อง
ท้องเสียครั้งที่แล้วน้ำหนักลงโลนึงนะ
โลนึงไม่แปลกหรอก ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยนะจ๊ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามจ้า โอ้ย
จ้ะน้องทิพย์อิ่มแบบก็สิไปพี่น้องจ้ะไม่ว่ากินต่อจ้ะ
<laughs>
อืม หมูกินไม่ทันแล้วอยู่เดี๋ยวจะกินต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไปกินน้ำกินเค้ก
แค่นี้ก่อนนะจ้ะเด้อขอบคุณในไลฟ์ที่เข้ามารับชมจ้าผิดพลาดประการใดขออภัยจ้ะพี่น้องจ้ะ
ขยับเข้ามาในกล้องเร็วๆขอบคุณก่อน
จ้าจ้าไปไปทิพย์ไปเดี๋ยวเนาะไปแล้ววันนี้จ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้
ขอบคุณค่ะ
อ ทำไม่ว่าคนบนผ้าแซ่บไม่ได้จ้าสวัสดีจ้า
บายจ้า
จ้า
ให้รอยยิ้มปิด